เอา
ป้ารถงามแท้นี่ ซื้อตอนไหนนี่นะ
ซื้อตอนเราอยากได้ถูก
ซื้อตอนเราอยากได้
อืมเอามือปีมาถูก
อืมพากันปั่นขึ้นมาได้บ่
ไปถึงไหนหนู
เอ
อัน
อปะดุงกันดู
เอาไปดีป้าดูดู
นี่นี่สบายปะดุงดู สบายดี เอาขึ้นมาขี่ขึ้นป้าบ่อน กินข้าวมาได้ กินข้าว
ถ้าเขาบ่เกลือน
ข้าวใบเกลือ อ้ายแม่
อันเขาก็ยังเบิดอีก
ข้าวก็เบิดอีก
ขนาดแม่ก็ยังให้ลูกเฮ็ดงานของน้ำอีก
แม่เห็นเจ้าเฮ็ด
เพื่อนอีก
โอ้
เพื่อนเจอเป็นคนถูเพื่อนแล้วเป็นคนเล่าของน้
บ่ อืม แม่ ใส่ลูกเป็นนะแม่นี่เนาะอันนี้เพิ่นแต่งตัวนะถุงเท้าข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ่ใส่ <laughs> การแต่งตัว
ำมาเอง
โอ้ยสะเนาะ ป้าก็มีอยู่อันนี้ กับข้าว หมูปิ้ง ข้าวใบเกลือจ้ะลูก ป้าเขาก็หมูปิ้งยังเหลืออยู่เหลือสองไม้ ขนาดให้เป็นแว่นแท้นี่บ่เพิ่นขนาดให้เป็นแว่นอยู่แท้ โอ้ยสาวน้ำเพิ่นนะ อันขี่รถ คนละคันกันเลยบัดนี้ ยังขาดอยู่ดิ ครับไอ้เปียวยังให้นำมา
ขนาดอัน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 นี้ยัง แบะแบะ
มันเป็นหยังดุ
มันแบะ
มันมันแปร
เออ
<laughs> มันแปรก็ไปสูบแล้วบ่
ฮะ
มันแปรเอาไปสูบให้ห้านพุ่นแล้วไปสูบไปร้านพุ่น นั่นซ่อมรถพุ่น อือมันแปรเด้
เจ้ากับพ่อไปนะแม่เขาไปคนเดียวกับสองคนนี้เขาก็บ่มีเงินคือกันแน่นอน
มันป้าพาไปบ่
เออ
ถ้าไป กับเอื้อยบ่ได้บ่
บ่ได้
เป็นหยัง
ยาก
ย่านอ๋อ คือแบบเฮาบ่มีเงินบ่เลยต้องให้ป้าพาไปบ่ เออ
ป้า
สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน พบมาพ้อกันอีกแล้ว กับ ช่องแม่น้องเนเน่คือเก่า เพิ่นว่าน้องเอื้อย
โอ้ย
มึงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมึงแน่ ง่วงกะ จักเพิ่นจะเข้ามากินไปสั่ง ถามมันกับบ่ได้มีอหย่างเด้ ต้นกล้วยสองสามต้น กับต้นอันหมาก กระถิน ซ้ำนะ ขมุนเข้ามากิน พวกก็ยังบ่ค่อยดีปานใด ให้เขามากัดมาหมุนจนเบิดต้นหมากกระถินมาจากมามาจากเพื่อนนั่น น้องอย่างน้องชายใหม่มาปลูก ไม้กองกินกระหาก ต้นกล้วย ปงขึ้นมากะกัด กล้วยสองสามต้นท่านจะใหญ่ครับ พอสีงามๆเนี่ยก็หมุนค่ะมากิน หัวสีไข่ โสบกอ มาทางนี้อ่ะ มีหนอคา หัวสีไข่คือกัน ปลูกแค่นั้นละไม่ใช่อะไรหรอก แม่เน่ว่าก็อยากปลูกหลายอย่างอยู่แต่หากหัวมันยังบ่ดีนะงัวกับมุนเข้ามาดีได้บางตัวก็เต้นกระโดดแบบคือหมานี่ ขนาดว่าไม่ได้มีอย่างไรนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เห็ดหัวหักไปเลย ธรรมดางัวนี่เก่งพักบัญญัง ที่กับงัวนี่กับแบ่เอามากิน กินไม่ดูข้าวนะเนี่ยเบล โรยข้าวไว้โรยเกลือมาแม่นบ่ดูน่ะหมูปิ้งน่ะ
แม่
มาเล่นเฮือนป้า เอามานี่ไปโรงเรียนบ่สะดุ
บอก
เป็นหยุดบ่ อ๋อวันหยุด เออ นี่บ้านเฮาก็มีบุญแจกข้าว
กระเทียมผม
พุ่นน่ะน้อง <laughs> จะเฮ็ดจังแน่น่ะ เฮ็ดหยังกันน่ะ เออ
ต้องให้น้องเด็กเก่ง
แม่จะเฮ็ดหยังแม่จะซะจะไปแก้ของน้องไหมลูก มาแก้ผมน้องกะยา
ถ้าทีวีผมเห็นแม่แล้ว
โอ้ย แม่จะเฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่เฮือนซะ
แม่ถู
ถูเฮือน
เอื้อยถูเพื่อน
มื้อนี้น่ะแม่เห็นเห็นเจ้าเห็นเอื้อยแล้วก็ ถูเฮือนล้างห้องน้ำบ่ อืม
เร็วได้ค่ะมันหายไปซ้ายแล้วไปให้ได้ทำเหมือนกัน
เอ้าขวบน้องก็เจ้ากะ
นี่ได้ค่ะ นี่จะได้สี่
มันแม่นบ่ แม่นบ่ โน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  เลขหนึ่งหาช่องเลขหนึ่งใส่ลูก ไหน
ปิ้นหัวปิ้นหาง ปิ้นปิ้นปิ้น ปิ้นหัว เอ๊ะเน่ต้องกินหัวก่อน เอาหัวก่อนแน่เอ๊ะแบบนี้ ปิ้น เอ๊ะแบบไหน ใส่ใส่ เออ
เย้ เก่งเฮ้ยอ่ะหาใส่อีกอ่ะดิ
ใส่ใส่
อ่ะเก่ง <laughs> ไหนเด็กแปดบ่นะเด็กแปดอยู่ใส่ก็เด็กแปดอยู่ใส่เนาะ ไหนได้บ่ มันถึกเลขแปดอยู่บ่ไหนมันทำมันถึกช่องมันน่ะติ <laughs> เดี๋ยวยังโดนเลขเจ็ดบ่น่ะ เออเก่งเก่ง เอ้ยหัน เลขยังตัวน่ะเลขเก้าอันเลขเก้าแม่นบ่ ถือกับหัวอยู่บ่ หืม ใช้มาสอนน้องอยู่ นักเรียน
เห็ดเห็ดไอ้อันนี้มันคือ กินไปดิ อ่ะ เออ
ให้น้องใส่กันลูกละพี่เบล น้องสิจำได้บ่ว่าแต่ละช่องแต่ละช่องตัวใด
นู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 
<laughs> นอนนอนนอน
นูนูนู นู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 
เอาเอาเอา เอาเอ้ยคนนี้กะ
อันนี้ซีซี ซีซีอันนี้ซีซี อันนี้ซีซี กับผัวกับเธอ
ได้จะไปใช้ ไปกับไผ เอเบลออกไป เดี๋ยวจะไปน้ำเอื้อยบัดนี้ อยากไปอยากไปอยู่ เอ้ยเบลไปดินบุญ แต่สิไปดินบุญน้ำเอื้อยเบลบ่ เนี่ยอยากไปบ่ อืม ฉันแม่กับแม่ปิดเฮือนกันเลยเสยเด้อ อยู่หน้าต่างกันเนาะ ค่อยไปน้ำดังเนาะ ไหนขนมนะ <laughs> เฮ้ย ใช้เกิบกันดงเด้อ ไปบัดนี้ไปไปทางใดไอ้เบลไปไปทางใดไอ้เบลน่ะ จำทางไปได้อยู่บ่ เฮ้ย เอ้า แน่นนะทางนั้น ให้บุญแจกข้าวหาผู้ร่วงรับ คนคนกับศิลาในช่วงบ่ายช่วงสิบสองโมง เพิ่นมาโมงกัน บรรยากาศตอนเที่ยง นู่น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีแต่ของหวานๆ ในนี้บ่ อันจากอันน่ะ
จักมาเลย หัวอย่ามือ
โอเคเอาอันเดียวพ่อ ไปมือก่อนไปมือเฮือไปมันฮ้อนแดดไปลูกไป คำคำค่อยมาใหม่ไป คักคึกคัก เอาน่าสนใจอย่างอีกได้บัดนี้เฮ้อ ยังบ่พอบ่ <laughs> เนี่ยสนใจได้นี่ แล้วจะเอาอย่างอีกน่ะ
เอาเลือกไป
ได้ไหน
จะเอาไปข่อย
นั่นบ่
ลงที่ผ่า
อ่ะจับเอา
พี่แจก็ยัง
เอาอันหนึ่ง
สองพันตัวเลขไป
ได้มาหน่อย
อ่ะ อันแท้จะนี่นะ ป้ามันนี่ป้ามันได้แต่กับป้าเมื่อป้าเมื่อก่อนป้าห้องแดดป้า บรรยากาศตอนเที่ยง กรุงไก่ ได้มาแล้วมาได้ ขนม สองสาวกินยังสาวพี่เปลว <laughs> สวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก
สวัสดี
จะไปทางไหนได้หาจ้อยไปเลย แม่นี่จะได้ลาป้าลุงไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้พบกัน คลิปหน้า สบายดี
มาแกเห็นไหม
นี่เอ้ยสบายดีป้าลุงเนี่ยลูก สบายดี สบายดีเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
ปิดปากเลย
สบายดีสบายดีสบายดีดูสบายดีกัน
ว่า